ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพลคนสกลครับ
โอ้สิได้13ต้น
<laughs> ครับวันนี้ครับพาเพื่อนนะครับ สำลิดนะครับ มาดูนะครับ เจ้ามาร์คซิกนะครับ YN09 ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู serial นะครับ เจ้ามาร์คซิกนะครับ YN09 นะครับ รถคันนี้ผลิตคันที่36นะครับ206นะครับ ครับสำหรับสเปคนะครับ ของเจ้ามาร์คซิกรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับมิตซูบิชินะครับ6สูบนะครับ145แรงม้านะครับ ให้กำลังรอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 รอบนะครับ ขออนุญาตล็อกนะครับตัวนี้ล็อกเครื่องไว้อยู่ เป็นปั๊มนะครับปั๊ม K3V นะครับ แรงบิดอยู่ที่557นิวตันเมตรนะครับ ต่อ 1,600 รอบนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 5.9 ลิตรนะครับ มีความเร็วนะครับในการสวิงอยู่ที่ 11 รอบต่อนาที ขนาดบุ้งกีนะครับ 0.8 คิว น้ำหนักของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ 19.5 ตันนะครับ ก็จัดว่าหนักอยู่นะครับรถคันนี้ก็ มีการทำสีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีการ มีดามนะครับมีดามนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขุดลึกอยู่ที่6 เมตร 70เอื้อมแขนไกลอยู่ที่9 เมตร 70นะครับ ครับคันนี้ เจ้าของนะครับเจ้าของต้องการขายนะครับ ผมเปิดเบิ้งเครื่องได้ป่ะครับนี่ ผมมีกุญแจอยู่นะ แต่ว่าของเพิ่นล็อก
เดี๋ยวกูเบบอก
ครับ
เลยเดี๋ยวกูเบ
อ่ะครับ ยังล็อกขึ้นเพิ่น ครับดูเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง145แรงม้านะครับตัวนี้ มีน้ำมันเครื่องดันนิดหน่อยนะครับ
นี่บ่ ที่ได้ปั๊มเสียกันเด้อ
มีน้ำมัน ออกกองเครื่องนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะเบิ่ง ครับ ปั๊มนะครับ K3V นะครับ ตัวนี้ทำใหม่แล้วนะครับ ไฟฟ้า เหล็กคาร์บูเรเตอร์ ไฟฟ้าครบนะครับ เล่มทะเบียนนะครับคันนี้ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง sprocket อย่างดีครับ โซ่เปลี่ยนใหม่ครับ
ตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
โซ่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ชุดเฟรมยังดีครับ เฟรมหนาครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ดูภายในนะครับ ที่ห้องคนขับนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ
ผมบอกว่าต้อง
นะครับ เดี๋ยวบ่าวพลจะทดลองระบบก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวบ่าวพลนะครับพามาดูความร้อนเครื่องนะครับ ว่าเครื่องร้อนหรือเปล่านะครับ เอาเร่งเร่งเลยลูกเร่งเลย น้ำวนอยู่นะครับ น้ำวนนะครับน้ำวนดีนะครับ เดี๋ยวมันเร่งขึ้นครับ น้ำวนอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับ นะครับมาดู การทำงานนะครับทีนี้บ่าวพล ลงมาดูนะครับช่วงล่างนะครับระบบช่วงล่างนะครับ ก็มีบุ้งกีนะครับนิดหน่อยนะครับ เอวมีขยับนิดนึงนะครับ แอร์เย็นนะครับส่วนแอร์เย็นนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องขออภัย FC นะครับ เกลียวก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ รู้สึกว่าเปลี่ยนเกลียวใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวพลก็ต้องขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องคุยรายละเอียดกันนะครับกับ เจ้าของรถนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่ นะครับ บ่าวพลนะครับ เจอช็อตเด็ดนะครับวันนี้ พามาดูนะครับ คนขับรถนะครับ
ไปเอาสองคนสองสามคนนะ
นะครับ แล้วเรามาดูนะครับใครขับรถนะครับ
วนวนวน
ถ่าย YouTube เลย
ว่าไม่กินแน่ ทำอะไรไม่กิน
ขอดูความสวยหน่อยครับใครขับรถนะครับนี่นะครับสาวสวยนะครับ โอ้นะครับ
ไปมา
ขับเองเลยนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแววจ้ะ
ชื่อแววนะครับFC ไม่ต้องจีบนะครับมีแฟนแล้วนะครับ <laughs> ขับรถเองนะครับ อีกคันนึงนะครับแฟนขับคันนั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับแฟนขับแมคโครอยู่นะครับ นะครับ
อยากเห็น ในยูทูบนะ
ถ้าใครอยากเห็นตัวจริงนะครับตามมาที่นี่นะครับ บ้านอะไรนะครับ
บ้านโคกสว่าง
บ้านโคกสว่างนะครับอำเภอ กุดจับนะครับอุดรธานีนะครับ สาวสวยนะครับสาวสวยขับรถนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับช่องบ่าวพลนะครับบ่าวพลคนสกลครับ ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ครับ นี่ลูกเขยนะครับ ขับรถนะครับ เจ้า บาซิกนะครับ คันนี้นะครับ บ่าวพลก็พาเพื่อนนะครับ มาขอไปใช้ที่สกลนครเหมือนกันนะครับ
เย็นอย่างนี้
นี่ครับเจ้าของรถนะครับ นะครับ อันพ่อซื้อยังครับ พ่อยังเนาะ พ่อโชคนะครับโอ้เจ้าของรถนะครับ แฟนเพื่อนว่าขับรถไถนะครับ ธุรกิจครอบครัวครับนี่ธุรกิจครอบครัว ลูกเขยกับลูกสาวก็ขับรถดำนะครับขับแมคโครด้วยนะครับ
บ้านโคกสว่าง
นะครับ ตอนนี้ครับกำลังทำสัญญานะครับ วางมัดจำแล้วก็ซื้อขายรถ นะครับเจ้ามักซิกคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็
โอ้ยปากกาบ่มีบ่
นะครับเสียสมฤทธิ์ทำสัญญาแล้วนะครับ
มันคือสิว่าคือสิบ่นี่ เอาแล้ว บ้านโนนสะอาดเนาะ
โคกสว่าง
โนนสะอาดแล้ว
เอาตามเลยตามบัตรประชาชนเลย รถคันนี้นะครับ90 กว่าๆนะครับ90 กว่าๆรถสวยนะครับเครื่องยังดีนะครับ ปั๊มดีเครื่องดี ตัวเดินดีกำลังได้นะครับ ไม่มีโหลดมีตำหนินิดๆนะครับก็ มีบุ้งกีนะสึกนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
เอาใบไม้ได้บ่จ๊ะ
บ้า
ทำงาน
อยู่หนองคายนี่
บ้านยังก็เอาบ้านยังก็
อยู่อุดรนี่นะ
อ๋อบ้านโนนสะอาดคือเลยดิ
นะครับ
เอาจับได้ไหม
สัญญาซื้อขายนะครับ
หันหน้ามาในแม่สัญญานั่นไหม
ครับได้วาง สัญญาซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้ามักซิกคันนี้นะครับต่อไปก็ จะไปอยู่สกลนครนะครับไปอยู่ในเมืองนะครับเป็นเด็กในเมืองนะครับทีนี้ ครับผมสวัสดีครับ